อันนี้คือเกาะห้องนะคะ ที่เรากำลังเดินเข้ามานะคะ มาทางเกาะห้องที่นี่นะคะ ที่นี่เป็นทะเลอันดามันจังหวัดกระบี่ จะมาทางนี้ได้คือเป็นเรืออย่างเดียวนะคะ ไม่สามารถที่จะขับรถมาได้ เพราะว่าเกาะที่นี่เป็นเกาะกลางทะเลนะคะ นี่เราจะเห็นปลาเลยนะคะ จะเห็นปลาเลยนะคะ น้ำทะเลใสมาก และใครที่มาทางจังหวัดกระบี่นะคะ ก็คือว่าสีน้ำทะเลนะคะ เวลาที่มาแต่ละครั้ง สีน้ำทะเลจะแปลกออกไปนะคะ จะไม่เหมือนกันในแต่ละครั้งที่เรามา เราจะได้ภาพออกไปที่แปลกกันไปทุกครั้งเลยค่ะ สีน้ำทะเลที่นี่จะเปลี่ยนเป็นสีเขียว สีเขียวมรกต สีฟ้าคราม สีน้ำเงิน จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะคะ สวยงามมากๆ ที่นี่หาดทรายนะคะ จะขาวละเอียดนุ่มมากๆนะคะ แล้วน้ำใสมาก เขารักษาธรรมชาติได้ดีมากๆเลยค่ะ นี่ก็จะดูให้ดูนี่นะคะ น้ำทะเลสีเขียวมาก เราสามารถมองเห็นปลาใต้ทะเลได้เลยนะคะ สวยงามมาก เห็นไหมคะ จะมองเห็นปลาด้านในเลยนะคะ น้ำใสมากเลยนะคะ นี่ก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนู้นก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะคะ หาดทรายที่นี่จะขาวละเอียดมากเลยค่ะ มาจากจังหวัดกระบี่นะคะ ทะเลอันดามันจังหวัดกระบี่ พลาดไม่ได้คือเกาะห้องเป็นเกาะที่สวยงามมากๆ เห็นหาดทรายไหมคะ ขาวละเอียดมากเลยนะคะ นี่คือหาดทรายนะคะ นุ่มมาก หาดทรายนุ่มละเอียดมากๆค่ะ